มีความคิดเห็นอย่างนี้นะฮะ เกี่ยวกับผู้สูงอายุเงินยังชีพอะครับ
ครับ
ผมว่า ลดเงินเดือนพวกสสพวกสจพวกอะไรลงมาสักหน่อยแล้วก็มาช่วยคนจนจะดีกว่าครับ
ไม่ดีอ่ะไม่ดี ไม่ดี คนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันอย่ามาปนกัน
ผมว่าพวกนั้นมันรวยอยู่แล้วครับ
เออ ช่างเขาไม่ใช่
คนเฒ่าคนแก่ไม่มีจะกินกันหมดประเทศแล้วครับ
ไม่ใช่เขารวยก็เรื่องของเขาแล้วเราไปเกี่ยวอะไรเขาหรอ
อ้าว
อ้าว
ก็บอกว่าเงินไม่มีให้ก็พวกนั้นเอาไปเยอะแยะแล้วโอ้โห
ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเงิน ไม่ใช่ก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ก็จบไปแล้วไม่มีอะไร ก็ได้อยู่เขาไม่ได้บอกไม่ให้นี่ ก็ตอน
รวยแล้วเงินเดือนก็มาก
ไม่ตอนนี้ได้ไม่เดี๋ยว
ก็เห็นใจคนจนบ้างสิ
ตอนนี้ได้อยู่เท่าไหร่
ผมก็ได้อยู่700
ได้อยู่700เขาก็ให้ไปตลอดไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อ
เขาไม่ได้ลดคุณนี่เขาให้คุณ
ก็ไม่สงสารคนใหม่ครับ
ไม่ต้องไปสงสารเขาตัวใครตัวมันไม่ต้องไปสงสารใคร ชีวิตรู้จักคนสักกี่คนน่ะหือถามหน่อยอะ
ฮะ
ชีวิตหนึ่งเนี่ยรู้จักคนสักกี่คน
โอ้ผม ตอนนี้ผมก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยนะครับ
ชีวิตนะชีวิต ไม่ชีวิตเราคนหนึ่งเนี่ยรู้จักคนสักกี่คนนะ
โอ้ก็รู้จักเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะสักเท่าไหร่เอา
ก็
สักกี่คน
ไม่รู้ครับ
อ้าวไม่รู้ได้ไงเราก็บอกรู้จักเยอะลองตอบมาที่ว่ารู้จักกี่คน
ได้ก็เป็น
รู้จักกี่คนนะเอารวมญาติทั้งหมดเลยเอาคนรู้จักอะ ถึงหมื่นคนไหมเอาคนรู้จักอะ ถึงไหม แล้วในหมื่นคนเนี่ยมันเป็นคนมีผู้สูงอายุกี่คน
ผู้สูงอายุกี่คนเออ
แล้วในหมื่นคนที่เป็นผู้สูงอายุที่กี่คนเนี่ยมันมีผู้สูงอายุคนไหนที่ไม่มีที่จนนะสักกี่คนนะ
เออ ครับเออ
อย่าไปจินตนาการแบบเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ชีวิตผมนะคุณณัฐพงศ์ผมว่าผมรู้จักคนจริงๆไม่เกิน200คนว่ะ <laughs> อย่าว่าแต่เป็นพันเลยนะ
เออ
นะ
ครับ
เอาเต็มที่อ่ะผมว่า500เอา
ครับ
500
จริงๆที่ต้องห่วงนี่คือต้องห่วงแบบคนแบบอายุอย่างผมใช่ไหม <laughs> ยังไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุเลย
ผมไม่ห่วงใครทั้งนั้นจะไปห่วงทำไมเราตัวใครตัวมันนะ
ตัวว่าเออว่ะเออเออ
ว่ะ กินแทนกันได้ไหม
ใช่ใช่ ไม่ได้
อิ่มแทนกันได้ไหม
ไม่ได้
คิดแทนกันได้ไหม
ไม่ได้
จะใจกว้างเป็นห่วงคนไปทั้งโลกอย่างนั้นเลยหรือ
สาธุ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหม ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงอืม
เวลากินของอร่อยไม่เลียใครเลย
คุณชิน